ก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่อยากให้หยิบประเด็นเหล่านี้มาเล่นเป็นประเด็นการเมืองเพราะการต่างประเทศนั้นเนี่ยไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่เอาการเมืองมาเล่นเป็นการต่างประเทศความสัมพันธ์จะเสียหาย
พอแล้วครับ พอแล้วครับผมว่าพอสมควรแล้ว
เอาอีกหน่อยนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้ว เอาท่าน พาดพิงนะครับเอาประชอบประเด็นเสียหายไม่เสียหายไม่ให้อภิปรายนะ
ของรัฐบาลนี้นะครับผมก็อยากจะกราบเรียนไว้พี่น้องประชาชนจะได้เข้าใจอย่าเอาเรื่องเหล่านั้นมาประติดประต่อนะครับเพื่อจะกล่าวหาคนนั้นคนนี้ มาตรา190ก็ยังไม่เกิดจินตนาการไปไกลคิดเอาว่าคนไทยจะโง่เหมือนท่านเหรอฮะขอบคุณ
พูดอย่างนั้นไม่ได้ ท่าน รองนายกครับ มันไม่ได้พอแล้วครับ
ครับท่านประธานก็ อันนี้คือนโยบาย
ท่านรองนายกครับ จะมีการประท้วงผมว่าท่านถอนคำพูดเมื่อกี้กันนะ ไม่ได้นะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องถอนนะ
ขออนุญาตถอนก็ได้ฮะคนโง่
ถอนแล้วครับ